ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมืองปากแพรกที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกครับ ด้วยความปรารถนาดีของเทศบาลเมืองปากแพรก พวกเราทั้งหลายก็มีความห่วงใยต่อพ่อแม่พี่น้องเมืองปากแพรก ในเรื่องของยาเสพติดที่มีปัญหากับครอบครัวของท่านและลูกหลานของท่าน ดังนั้นตามมติสหประชาชาตินะครับ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก เทศบาลในฐานะหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ในการบำรุงรักษาพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ก็ไม่อยากเห็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่อาจจะไปหลงยาเสพติดหรือไปติดยาเสพติดก็จะก่อให้เกิดปัญหา ความเดือดร้อนพร้อมทั้งทำให้ครอบครัวของพี่น้องประสบปัญหาในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ในครอบครัวพร้อมทั้งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ ผมในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองปากแพรก ก็ไม่อยากที่จะเห็นพ่อแม่พี่น้องในตำบลในเมืองมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะปัญหายาเสพติดมันเหมือนมะเร็งร้ายที่ก่อขึ้นแล้วรักษายาก และก็จะทำให้สูญเสียชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในส่วนหนึ่งที่จะต้องไม่กระทำความผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นเทศบาลเมืองปากแพรกก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวเมืองปากแพรกและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกระดับในส่วนงานของเทศบาลพร้อมทั้งท่านสมาชิกสภาในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำต่างๆ อสม กลุ่มสตรีต่างๆ ที่จำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือในการช่วยกันนะครับ ในการสอดส่องดูแลในการให้ความรู้ความเข้าใจแก่พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ที่อย่าไปหลงหรือว่าอย่าไปติด อย่าให้ลูกหลานไปติดยาเสพติดนะฮะ ที่สำคัญเราควรจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการฝึกอาชีพหรือทำมาหากินด้านอื่นจะดีกว่านะครับ ในโอกาสนี้ด้วยความห่วงใยและก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ที่พวกเราทั้งหลายก็พยายามที่จะทุ่มเทและก็ช่วยกันรณรงค์ทำให้พี่น้องจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกประการหนึ่งในช่วงนี้ก็ยังมีช่วงของโควิดอยู่นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ต้องใส่หน้ากาก จงไม่ประมาทนะครับ เพื่อที่จะ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ